สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องสะใภ้เนรคุณ ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ แห่งหนึ่ง บ้านเรือนของชาวบ้านส่วนใหญ่ยังเป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง หลังคามุงจากบ้าง มุงสังกะสีบ้าง รอบๆบ้านเต็มไปด้วยไร่นาและทุ่งกว้างเขียวชอุ่ม ต้นตาล ต้นมะพร้าว เรียงรายอยู่ใกล้ริมคลอง และมีเสียงไก่ขันในยามเช้า บ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ปลายทุ่งนา เป็นบ้านของยายคำ หญิงชราวัยเกือบเจ็ดสิบปี ยายคำเป็นคนผิวคล้ำกร้าน เพราะตากแดดมาตลอดชีวิต ดวงตายังคงฉายแววความขยันอดทน แม้ร่างกายจะเริ่มโรยแรงไปตามวัย ยายคำเป็นชาวนามาตั้งแต่เล็กๆ ชีวิตผูกพันกับผืนนาและควายสองตัวที่เลี้ยงไว้ ทุกเช้าตรู่ ยายคำจะตื่นก่อนฟ้าสาง ไปหาบน้ำ ตำข้าว ก่อไฟหุงหาอาหาร เตรียมไว้ให้ลูกชายก่อนออกไปทำงานที่ทุ่งนา ลูกชายคนเดียวของยายคำชื่อว่าบุญ บุญเป็นชายหนุ่มวัยสามสิบกลางๆ ผิวเข้ม รูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง เพราะทำงานกลางแจ้งตั้งแต่เด็ก บุญเป็นคนซื่อๆ ไม่ค่อยพูดจา แต่มีนิสัยที่เชื่อใจคนง่าย และรักเมียจนออกหน้าออกตา บุญเป็นเสาหลักในการทำนา ดำนา ไถนาและเกี่ยวข้าว ยามว่างก็รับจ้างทั่วไปในหมู่บ้าน ชีวิตในช่วงหลายปี บุญอาศัยอยู่กับยายคำเพียงสองคนแม่ลูก จนวันหนึ่ง เขาก็พาเมียเข้ามาอยู่ด้วย หญิงสาวมีชื่อว่า แสงดาว แสงดาวเป็นหญิงสาววัยยี่สิบปลายๆ เกิดในตลาดอำเภอข้างเคียงใกล้ๆกัน แสงดาวเป็นคนรูปร่างผอมเพรียว ผิวขาวระนวลกว่าสาวบ้านนา เพราะไม่เคยต้องทำไร่ไถนา ใบหน้าสวยสะดุดตา แต่งตัวทันสมัยกว่าสาวชาวบ้านทั่วไป วันแรกที่แสงดาวก้าวเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกสายตาของชาวบ้าน ตั้งจับจ้องมองเธอ บ้างก็ซุบซิบนินทากันบ้า ผู้หญิงแบบนี้เนี่ยน่ะ จะมาทำงานกลางทุ่งกลางนา จะไหวไหม ดูท่าทางแล้วไม่น่ารอด ยายคำในวันนั้นยิ้มยินดีทั้งน้ำตา เมื่อเห็นลูกชายพาเมียเข้ามาไหว้ตนเอง เออ มาดีมีสุขน่ะ เข้ามาอยู่ด้วยกันก็ดีแล้วนะลูกน่ะ แรกๆ ท่าทีของแสงดาวจะเป็นคนอ่อนน้อง พูดหวานไพเราะ ยายคำก็เอ็นดู ช่วยสอนให้หุงหาข้าว ตำน้ำพริก สอนทำกับข้าวแบบบ้านๆง่ายๆ แต่หญิงสาวก็มักจะบ่นว่าน่าเบื่อหน่าย บางครั้งทำท่ารังเกียจว่า มือเหม็นบ้าง ควันไฟเข้าตาบ้าง เหตุการณ์หนึ่งในเช้าวันแรกที่ย้ายบ้านมาอยู่ร่วมกัน ยายคำตั้งใจจะพาแสงดาวไปดูที่ท้องนา เพื่อจะสอนวิธีหาบน้ำ แต่แสงดาวทำท่าทางปฏิเสธทันที แม่คำจ๊ะ ดาวอะไม่เคยหาบน้ำเลยนะจ๊ะ ไหล่ฉันเจ็บอยู่นะจ๊ะ แค่ถือคันน้ำก็หนักแทบแย่แล้วจ้ะ ยายคำได้แต่ถอนหายใจยาว ส่วนบุญก็รีบมาปลอบผู้เป็นเมีย ไม่เป็นไรหรอกแม่ เดี๋ยวดาวคงค่อยๆเรียนรู้งานในบ้านในนานะจ๊ะ จากนั้นแสงดาวก็ใช้เวลาอยู่บ้านมากกว่าลงไปที่ทุ่งนา วันๆแสงดาวก็เอาแต่นั่งส่องกระจก แต่งหน้าทาปาก บางครั้งก็เดินไปตลาด พูดคุยหัวเราะกับพวกพ่อค้าแม่ค้า ชาวบ้านที่เห็นก็เริ่มซุบซิบนินทากันเบาๆ นี่แก ดูสะใภ้ยายคำสิ นี่มันดูไม่ใช่คนธรรมดาเลยนะ ดูแต่งตัวเขาสิ ข้านึกว่าจะไปเล่นงิ้วเล่นลิเก แม้จะมีเสียงนินทาดังเรื่อยไป ยายคำก็ยังอดทน เพราะคิดแต่ว่าลูกชายมีเมียก็อยากให้ครอบครัวอบอุ่น แต่ลึกๆในใจ ยายคำก็เริ่มกังวลว่าสะใภ้คนนี้อาจไม่ใช่คนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระ แต่กลับจะเป็นภาระเพิ่มเสียมากกว่า แสงแดดยามเช้าโผล่พ้นทิวเขา ทุ่งนาในหมู่บ้านชุ่มฉ่ำด้วยน้ำค้าง เสียงกบเขียดร้องระงมกลบเสียงไก่ขัน ยายคำตื่นตั้งแต่ตีสี่ หุงข้าว ต้มน้ำร้อน ชงกาแฟ แล้วจัดเตรียมอาหารใส่ปิ่นโตไว้ให้ลูกชายไปทุ่งนา ยายคำหันมองเรือนบน เห็นแสงดาวยังนอนห่มผ้าอย่างสบายใจ สะใภ้สาวที่ไม่เคยตื่นเช้าเหมือนอย่างชาวบ้าน แล้วก็ยิ่งไม่เคยช่วยงานในครัว งานในเรือน หรืองานในท่านา ยายคำได้แต่ถอนหายใจแล้วบ่นกับตัวเองเบาๆ ฮ่า อยู่บ้านทุ่งแท้ๆ แต่ทำเหมือนอยู่ในเมือง คงยากแล้วล่ะ ที่จะหวังพึ่งแรง ลูกสะใภ้คนนี้ เวลาผ่านไปหลายเดือน แสงดาวก็ยังเหมือนเดิม วันๆเอาแต่นั่งส่องกระจกทาแป้งแต่งหน้า พอบ่ายๆก็หอบตะกร้าออกไปตลาด ซื้อของฟุ่มเฟือย ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า ขนมหวาน กลับมากินเอง จนชาวบ้านเริ่มสังเกตและพูดกันลับหลังว่า โอ้ยสะใภ้ยายคำนะเหอะ วันๆเห็นแต่แต่งตัวไปตลาด ไม่เคยเห็นหาบน้ำลงนาสักที ใช่จริงด้วย ข้าวปลาอาหารก็คงกินแต่ที่แม่ผัวหาเตรียมให้ นี่แหละนะ อยู่เปลืองแรงจริงๆ เสียงซุบซิบลามไปทั่วหมู่บ้าน ยายคำได้ยินก็เจ็บใจ แต่ไม่กล้าพูดอะไรกับบุญ ผู้เป็นลูกชาย เพราะกลัวบุญจะนึกไม่พอใจ วันหนึ่ง ตอนเกี่ยวข้าว ฤดูเก็บเกี่ยวเป็นช่วงที่ชาวบ้านต้องลงแรงกันทั้งครอบครัว ยายคำอุตส่าห์ให้แสงดาวไปช่วยมัดข้าวในนา แต่หญิงสาวกลับทำหน้ารังเกียจ แม่คำจ๊ะ ฉันไม่เคยทำหรอกงานแบบนี้หรอกจ้ะ เดี๋ยวมือไม้มันจะด้านไปหมด ฉันดูแลตัวเองมาอย่างดี ดูสิจ๊ะ มือฉันสวยขนาดไหน ยายคำถึงกับพูดไม่ออก ได้แต่เดินก้มหน้าลงนา ทำงานจนเหงื่อท่วมกาย ข้าวเต็มคันนา แต่แรงงานจริงๆกลับมีเพียงยายคำกับบุญเท่านั้น ค่ำวันนั้น ขณะยายคำเหน็ดเหนื่อยหลังกลับมาจากนา แต่ก็ต้องหุงหาข้าวหาปลาให้ลูกชายและลูกสะใภ้กิน ส่วนแสงดาวกลับนั่งหวีผมทาเล็บอยู่บนแคร่ไม้ และเมื่อเห็นยายคำเดินผ่าน ก็เพียงคำหน้ายกคิ้ว ไม่แม้แต่จะช่วยตักน้ำสักขันมาให้ จนชาวบ้านที่ผ่านมามองเห็น เขาจึงกระซิบกระซาบกันไม่หยุด เออ ดูเอาเถอะยายคำ อายุก็ปูนนี้แล้ว ยังต้องลงนาตากแดดทั้งวัน ไหนจะต้องมาทำกับข้าวอีก แล้วดูสิ เมียไอ้บุญ นั่งแต่งตัวสวยอยู่ได้ ไม่อายใครเขาบ้างเลย ก็จริงอย่างที่แกว่าน่ะ ถ้าเป็นสาวบ้านทุ่งม่านนา เขาก็คงรู้จักไปช่วยงานแม่ผัวนานแล้วล่ะ คำพูดเหล่านี้กระจายปากต่อปากไปทั่วหมู่บ้าน ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของแสงดาวเสียหายหนักขึ้นเรื่อยๆ คืนวันหนึ่ง ยายคำเข้าไปในห้อง เห็นกระปุกเงินที่เก็บไว้จากการขายข้าวถูกเปิดออก และเมื่อนับเงินดูก็รู้ว่าเงินขาดหายไปหลายบาท ยายคำแอบนึกเอกใจเพราะกระปุกเงินนั้น ไม่มีใครนอกจากคนในบ้านจะเข้าถึงได้ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เก็บความสงสัยไว้ในใจ ยิ่งนานเข้าแสงดาวกลับยิ่งได้ใจ วันรุ่งขึ้นยังแอบเอาเงินไปซื้อของในตลาดอีก ยิ่งทำให้ปัญหาที่ซ่อนอยู่ ค่อยๆก่อตัวขึ้น โดยที่ยายคำรู้แน่ชัดว่า หากปล่อยไว้นานกว่านี้ บ้านอาจจะไม่เหลือความสุขอีกต่อไป
ลมหนาวต้นฤดูพัดผ่านทุ่งข้าวที่เพิ่งเกี่ยวเสร็จ คันนาโล่งกว้าง เต็มไปด้วยต่อข้าวแห้งๆ เสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่ว บนเรือนของยายคำ ค่ำคืนนั้นเงียบสงัด มีเพียงเสียงฟืนแตกดังเปรี้ยจากกองไฟในครัว ยายคำกำลังนั่งนับเงินที่ได้จากการขายข้าวเปลือกทั้งปี เงินก้อนนี้เธอตั้งใจจะเก็บไว้ใช้จ่ายในบ้าน และเก็บส่วนหนึ่งเพื่อหลานในอนาคต แต่เมื่อเปิดกระปุกเงินออกมา กลับพบว่ามีเงินหายไปหลายสิบบาท ใบหน้าเหี่ยวย่นสั่นเครือ ดวงตาขุ่นหมอง เต็มไปด้วยความกังวล เธอพยายามคิดในใจว่า คงจำผิด หรืออาจจะเผลอใช้ไปบ้าง แต่ลึกๆก็รู้ดีว่า เงินหายไปโดยไม่รู้ที่มา และคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ แสงดาว บ่ายวันต่อมา แสงดาวกลับจากตลาดในสภาพที่เธอแต่งตัวสวยสด ใส่เสื้อผ้าใหม่ มือหิ้วถุงของใช้มาเต็มสองมือ ทั้งขนม ของกินมากมาย และเครื่องสำอางที่ชาวบ้านแถวนั้นไม่ค่อยมีใครซื้อใช้กันมากนัก ยายคำมองแล้วก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ แต่เสียงซุบซิบของชาวบ้านเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สะใภ้ยายคำนี่ แต่งตัวสวยหรูขึ้นทุกวัน ไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนนักหนา งานการก็ไม่ได้ทำ เออเออ สงสัยเอาเงินแม่ผัวไปใช้นั่นแหละแกว่าไหม ก็ไม่ได้ทำการทำงาน แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาใช้นักหนา เสียงเหล่านี้ดังเข้าหูยายคำหลายครั้งทำให้ความสงสัยเริ่มกลายเป็นความรู้สึกเจ็บปวด ค่ำวันหนึ่ง ยายคำตัดสินใจพูดกับลูกชาย เพราะบุญ เงินในกระปุกเงินของแม่มันหายไปหลายรอบแล้วนะ ที่เก็บเงินก็มีแค่คนในบ้านเท่านั้นที่รู้ นี่ แม่ว่าน่ะ เมียเองน่ะ มันอาจจะเป็นคนเอาไปหรือเปล่า แกก็เถอะทำไมชอบใส่ร้ายเมียฉันนักละ แสงดาวน่ะ คงไม่ได้ทำหรอก แม่อย่าคิดมากไปเลย คิดให้ดีก่อนว่าเอาไปใช้อะไรหรือเปล่า คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจยายคำ ร่างกายที่เหนื่อยล้ามาทั้งวันยิ่งหนักอึ้ง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ยายคำได้แต่ก้มหน้าไม่ถามอะไรต่อ แต่สิ่งที่ยายคำไม่รู้คือ ความจริงนั้นโหดร้ายยิ่งกว่าที่คิด ในยามค่ำแสงดาวแอบออกจากบ้านไปกับกลุ่มแม่ค้าในตลาด เธอแอบนำเงินที่ขโมยจากบ้านไปลงเล่นหวย หวังจะได้เงินก้อนใหญ่โดยไม่ต้องเหนื่อยและเสียเวลาทำงาน แต่ครั้งแล้วครั้งเล่า เธอกลับเสียเงินจนหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย จนเริ่มติดหนี้เพื่อนในวงพนัน วันหนึ่ง ขณะที่ยายคำแอบลุกไปตักน้ำ ได้ยินเสียงแสงดาวกระซิบคุยกับใครบางคนหลังบ้าน เออ รู้แล้วนะ ฉันจะรีบหาเงินมาคืนให้เอง อย่าเพิ่งเร่งฉันนักสิ ที่บ้านยังมีอีก เดี๋ยวค่อยแอบเอาออกมาให้ ยายคำชะงัก หัวใจเต้นแรง ความจริงเริ่มเปิดโปงให้เห็นลางๆว่าสะใภ้คนนี้กำลังทำสิ่งที่อันตราย และจะนำหายนะมาสู่ครอบครัวแน่นอน
เช้าวันนั้น อากาศในหมู่บ้านครึ้ม เหมือนฝนจะตก ชาวบ้านบางส่วนกำลังช่วยกันซ่อมแซมคันนา บ้างก็หาบน้ำรดผักในสวน แต่แล้วเสียงเอะอะจากทางเรือนยายคำก็ดังขึ้น ทำให้คนแถวนั้นเริ่มหันมามอง ชายสองสามคนจากตลาดเดินตามขึ้นมาที่บ้านไม้ พวกเขาคือเจ้าหนี้เงินกู้ที่แสงดาวเคยยืมเงินไว้ พวกเขาตะโกนเสียงดัง ยายคำ ยายคำ ไหนเงินที่ลูกสะใภ้แกเอาไปแล้วบอกว่าจะคืนพวกฉันวันนี้ล่ะ อยู่ไหนวะ ยายคำสะดุ้ง หัวใจแทบจะหยุดเต้น ไม่เข้าใจว่ามันเรื่องอะไรกัน ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงก็เรียบวิ่งมามุงดู บางคนเริ่มกระซิบกระซาบกัน ไม่นานนัก แสงดาวที่เพิ่งตื่นออกมาจากเรือนบนทำหน้าตาตกใจรีบวิ่งเข้ามา เอ้า นี่ อะไรกัน ใจเย็นๆกันก่อนสิจ๊ะ เดี๋ยวฉันหามาคืนให้พวกพี่เอง แต่เจ้าหนี้ไม่ฟัง กลับโวยวายดังลั่น จะหายังไงวะ เงินที่เอาไปมันก็เงินแม่ผัวเองนั่นแหละ ใช้ชื่อยายคำยืมเงินชาวบ้านเขาไปทั่วตลาด ตอนนี้เป็นหนี้ก้อนโต แถมยังเป็นชื่อบ้านนี้เต็มๆด้วย เสียงโวยวายดังก้องไปทั่ว จนบุญที่เพิ่งกลับมาจากทุ่งนาได้ยิน ก็รีบวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์ นี่มันเรื่องอะไรกันแสงดาว ทำไมเอาชื่อแม่พี่ไปกู้หนี้ยืมสินแบบนี้ล่ะแสงดาว แสงดาวหน้าซีดเผือด ตกใจที่เจ้าหนี้บุกมาถึงบ้าน หาคำแก้ตัวไม่เจอ ได้แต่ยืนตัวสั่น ทันใดนั้นยายคำก็พูดขึ้นทั้งน้ำตา เสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น แม่บอกแล้วใช่ไหมพ่อบุญ เงินหายไปแต่แรกมันฝีมือใคร เอ็งก็น่าจะรู้ แต่เอ็งไม่เชื่อแม่ เอ็งเข้าข้างแต่เมีย วันนี้ความจริงมันก็โผล่มาแล้วไงล่ะ พ่อบุญเอ้ย เสียงโวยวายดังก้องไปทั่ว จนบุญที่เพิ่งกลับมาจากทุ่งนาได้ยิน ก็รีบวิ่งเข้ามาดูเหตุการณ์ นี่มันเรื่องอะไรกันแสงดาว ทำไมเอาชื่อแม่พี่ไปกู้หนี้ยืมสินแบบนี้ล่ะแสงดาว แสงดาวหน้าซีดเผือด ตกใจที่เจ้าหนี้บุกมาถึงบ้าน หาคำแก้ตัวไม่เจอ ได้แต่ยืนตัวสั่น ทันใดนั้นยายคำก็พูดขึ้นทั้งน้ำตา เสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น แม่บอกแล้วใช่ไหมพ่อบุญ เงินหายไปแต่แรกมันฝีมือใคร เอ็งก็น่าจะรู้ แต่เอ็งไม่เชื่อแม่ เอ็งเข้าข้างแต่เมีย วันนี้ความจริงมันก็โผล่มาแล้วไงล่ะพ่อบุญเอ้ย ชาวบ้านที่มามุงต่างซุบซิบนินทาเสียงดัง เห็นไหมล่ะ ฉันว่าแล้วสะใภ้ยายคำน่ะ ไม่เคยทำงานแต่แต่งสวยทุกวัน เงินจะมาจากไหนได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่เงินแม่ผัว แล้วจริงๆสะใภ้เนรคุณแท้ๆ กินอยู่กับเขายังไม่พอ ยังขโมยเงินเขาอีก แสงดาวทนไม่ไหว ร้องไห้ รีบหาข้อแก้ตัว ฉันแค่ แค่จะเอาไปหมุนเล่นหวย จะได้เอาเงินก้อนมาใช้จ่าย นี่ถ้าฉันเล่นได้ ฉันได้เงินเยอะเลยนะจ๊ะ จะได้เอามาแบ่งให้ทุกคนไงจ๊ะ คำพูดนั้นยิ่งทำให้เสียงประณามดังขึ้นอีก โธ่ไม่อายชาวบ้านเลยนะแม่คุณ คนอื่นเขาตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาเช้ากินค่ำ แต่นี่เอาเงินแม่ผัวไปเล่นหวย อยากรวยทางลัด สิ้นคิดจริงๆ เฮ้อ ฉันลัดสมเพชจริงๆเลย ได้ผัวดี แม่ผัวก็ดี แต่กลับไม่มีหัวคิด ผู้เป็นผัวที่ยืนอยู่ โมโหจนทนไม่ไหว แสงดาว พี่อับอายชาวบ้านไปทั่วหมู่บ้านเพราะเอ็งนี่แหละ ทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไง ให้ที่อยู่ที่กินอย่างดี ข้าวปลามีกินไม่เคยขาด แล้วก็ไม่เคยต้องลำบากทำงาน ยังมาคิดขโมยเงินสร้างความเดือดร้อนให้แม่พี่อีก เมียแบบนี้ไม่มีจะดีกว่า รีบเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านพี่ไปซะเถอะ แล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะ แสงดาวหน้าซีดเผือด ร้องไห้ อ้อนวอนขอโอกาส แต่ไม่มีใครสงสารแสงดาวเลยแม้แต่คนเดียวยายคำหันหน้าหนี ไม่อยากมองลูกสะใภ้ที่ทำลายความเชื่อใจของผู้เป็นแม่ได้อย่างไร ขณะที่ชาวบ้านต่างพากันส่ายหน้า บางคนหัวเราะเยาะด้วยความสะใจ เสียงด่าทอสาปแช่งดังระงมไปทั่ว อีกคนเนรคุณ ชีวิตนี้ไม่มีวันเจริญหรอก ฮึกรรมคงถึงเวลาของมันแล้ว มาเร็วกว่าที่คิดไว้ซะอีก สุดท้ายแสงดาวต้องหอบผ้าเก่าๆ เก็บใส่ถุง เดินลงจากเรือนด้วยน้ำตา ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่มองด้วยความสมเพชและรังเกียจ ความอับอายครั้งนี้เหมือนตราบาปที่ติดตัวเธอไปตลอดชีวิต หลังจากที่แสงดาวถูกขับไล่ออกจากบ้านต่อหน้าชาวบ้านมากมาย ไม่มีใครเหลือความเชื่อถือให้แสงดาวอีกต่อไป ข่าวเรื่องที่เธอแอบขโมยเงินแม่ผัวไปเล่นพนัน แพร่ไปทั่วทั้งหมู่บ้านและทั่วทุกตลาด ทุกคนต่างเอาไปพูดต่อด้วยความสมเพช จากหญิงสาวที่เคยแต่งตัวแต่งหน้าสวยสด หิ้วถุงของใช้ฟุ่มเฟือยเดินตลาดทุกวัน วันนี้แสงดาวกลับกลายเป็นคนไร้ที่พึ่ง ต้องนั่งซ่อนตัวตามเพิงพักร้างข้างทาง บางวันอดข้าว บางวันได้กินก็เป็นเพียงข้าวเย็นเหลือๆ ที่คนสงสารหยิบยื่นให้ เพื่อเคยเดินไปยืมเงินพ่อค้าแม่ค้าบ้าง แต่ทุกคนก็กลับหันหน้าหนี นี่แม่ดาว อย่ามาอีกเลยนะ ไม่มีใครช่วยเองได้หรอก เองก็ต้องยอมรับผลที่เองได้ทำไว้ คืนต่อมาฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนหลังคาสังกะสีที่เธอนอนอยู่ หล่นลงมาเสียงดังสนั่น น้ำฝนไหลนองจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม แสงดาวกอดเข่าตัวสั่น ร้องไห้อย่างสิ้นหวัง ความหิว ความหนาว และความอับอายถาโถมเข้ามา เธอคิดถึงวันที่อยู่บ้านยายคำ วันที่มีข้าวกินอิ่มทุกมื้อ มีคนคอยสอน คอยห่วงใย แต่เธอกลับใช้เล่ห์เหลี่ยมและผลักใส่คนที่เอ็นดูเธอมากที่สุด ถ้าวันนั้น ฉันรู้จักพอ ไม่โลภ ไม่ขโมยเงินแม่คำ วันนี้ฉันคงไม่ต้องมาตกต่ำขนาดนี้ ในขณะที่บ้านยายคำ แม้จะเหนื่อยกับการตามใช้หนี้ แต่ก็ยังมีบุญ ลูกชายที่ตั้งใจทำมาหากิน ความสุขสงบเริ่มกลับมาอีกครั้ง ถึงแม้ยายคำจะเจ็บช้ำ ที่ลูกชายไม่เชื่อคำที่เธอบอก แต่ทุกคนก็ได้บทเรียน ชาวบ้านต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คนเนรคุณ สุดท้ายก็ได้รับผลกรรม กรรมที่ตามทันเร็วกว่าสายฟ้า
นิทานชาวบ้านเรื่องสะใภ้เนรคุณ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สะท้อนกฎแห่งกรรม และวิถีชีวิตจริง ๆ ของผู้คนในชนบท ที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักบุญคุณ กินแรงแม่ผัว ไม่ช่วยทำงาน ซ้ำยังลักลอบนำเงินไปเล่นพนัน จนสร้างความเสียหายใหญ่โตให้ครอบครัว สุดท้ายถูกเปิดโปง ถูกประณาม และต้องจบชีวิตอย่างน่าสงสาร ความกตัญญูคือพื้นฐานของชีวิตที่ดี คนเราเมื่อได้กิน ได้อยู่ ได้พึ่งพิงจากใคร ก็ควรซาบซึ้งและตอบแทนบุญคุณ ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่ยกฐานะของคนให้สูงส่ง ตรงกันข้าม คนที่เนรคุณ ย่อมไม่มีใครคบหา ไม่ได้รับความเมตตาจากสังคม สุดท้ายจึงถูกทอดทิ้งและพังทลายด้วยตัวเอง อย่าปล่อยให้ความโลภครอบงำ ความโลภคือรากเหง้าของปัญหา เมื่ออยากได้ อยากมีเกินกว่าที่ควร ก็ทำให้คนตัดสินใจผิดพลาดและทำบาปโดยไม่รู้ตัว เหมือนแสงดาวที่เอาเงินไปเล่นพนัน หวังรวยไว แต่สุดท้ายไม่เพียงไม่ได้อะไร กลับเสียทุกอย่างแม้กระทั่งศักดิ์ศรีของตนเอง ผลกรรมมีจริง ไม่ช้าก็เร็ว เรื่องนี้ชี้ชัดว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งจำ แสงดาวทำร้ายแม่ผัวและขโมยเงินครอบครัวเพียงไม่กี่เดือน แต่ผลกรรมก็ย้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว ให้เธอต้องอยู่อย่างอับอายไร้ที่พึ่ง